สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เอาเด่นล่าง 4 ตัวนะครับ มา ลุ้นมาให้ชม หรือว่ามาเป็นแนวทางกันต่อนะครับ <coughs> สูตรนี้นะครับ ก็เมื่อวานก็ไม่ได้เข้ามานะครับ วันนี้ก็ จะได้เอาเด่นล่าง 4 ตัวนี้มาให้ลุ้นมาให้เป็นแนวทางนะครับ สูตรนี้ก็ เป็นสูตรยาวนานแล้วนะครับ เป็นสูตรยาวนานแล้วก็พอดีก็มาเขียนใส่หน้ากระดาษใหม่นะครับ พอดีหน้ากระดาษเก่าก็หมดไปแล้วนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดอยู่นะครับ สูตรนี้นะครับ แต่ส่วนมากจะเข้า นะครับ ส่วนมากจะเข้า มากกว่าหลุดนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็ลองมาดูครับที่ไปที่มาเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็ อันนี้ใส่ กระดาษแผ่นใหม่ให้นะครับ พี่น้อง ก็จะมาหลุดอยู่ตรงนี้งวดหนึ่งนะครับ ที่ออก 87 นะครับ ผลลัพธ์นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็สูตรนี้ก็จะได้แค่ 4 ตัวนะครับ 4 ตัวก็จะมา 1 ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ เรามาดู งวดแรกเขาก่อนนะครับ ที่เขาเข้ามานะครับ อันนี้จะเป็นกระดาษแผ่นใหม่แล้วนะครับ พี่น้อง จริงแล้วก็สูตรนี้ก็อยู่ มายาวนานแล้วนะครับ สูตรนี้นะครับ ผมก็เลยมาล่างใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้นะครับ ก็ลองมาติดตามกันดูนะครับ งวดแรกนะครับ กระดาษแผ่นใหม่นะครับ ก็ได้ 7890 นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ 06 นะครับ ก็จะมาเข้าอยู่ที่เลข 0 นะครับ เข้ามาอยู่ที่หลัก 10 ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ 06 นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดแรกนะครับ แล้วก็ถัดมาได้ 9012 นะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วนะครับ 9012 ก็ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ 87 งวดนี้หลุดนะครับพี่น้อง ไม่มี 8 แล้วก็ไม่มีเลข 7 นะครับเห็นไหมครับ ผลลัพธ์ก็ออกที่ 87 นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับได้ 8901 นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกที่ 20 นะครับ เลข 0 ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ สูตรนี้ก็จะ นับเรียงตัวไปเลยนะครับ ก็จะได้ 4 หลักนะครับ ถ้าบวกลบคูณหารกันได้ ตัวเลขแล้วก็ เรียง บวกทีละแต้มนะครับ ให้ได้ 4 หลักนะครับ มา ถัดมานะครับ ได้ 4 5 6 7 นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ 06 นะครับ เลข 6 ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ สูตรนี้ไม่ปักหลักนะครับ พี่น้อง สามารถมาทั้งหลักหน่วยและหลักสิบได้นะครับ 4 ตัวนี้นะครับ 4 ตัวนี้นะครับ สามารถมา ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยได้นะครับ ไม่ปักหลักนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ พี่น้องถัดมา ได้ 1 2 3 4 นะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัว ล่างรัฐบาลงวดที่ผ่านมานี้เองนะครับ ก็ออกอยู่ที่ 91 ใช่ไหมครับ 91 เลข 1 ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็ งวด ใกล้จะถึงนี้แล้วครับจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณ ให้ได้เป็นสูตรนี้นะครับ มาลุ้นกันเลยครับว่าผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับพี่น้อง3ตัวหน้านะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1นี้นะครับ นะครับเลขหน้า3ตัวนะครับ ครั้งที่1แล้วก็ครั้งที่2นะครับผมจะใช้3ตัวนี้นะครับพี่น้อง ก็จะใช้ หลักร้อยนะครับ มาเป็นตัว คิดคำนวณให้นะครับก็ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับพี่น้อง นะครับ680นะครับงวดที่ผ่านมาออก91ใช่ไหมครับ ก็จะมาเข้าอยู่ที่เลข1นะครับ1 2 3ก็ผลก็ออกอยู่ที่91นะครับ ผมก็จะใช้3ตัวหน้าครั้งที่1 680นะครับ6 8แล้วก็0นะครับ ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับมาคิดคำนวณให้ พี่น้องได้ชมได้ เป็นแนวทางกันนะครับ หลักร้อยบวกกัน3ครั้งนะครับพี่น้อง แล้วก็ บวก5คงที่ทุกครั้งเลยนะครับ มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยพี่น้อง คิดคำนวณพร้อมกันเลยครับไม่ยากนะครับสูตรนี้นะครับ ใช้ตำแหน่งนี้นะครับหน้าคอ1นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับ ก็อันนี้ก็3 6 18ใช่ไหมครับบวกกัน3ครั้งเลข6 3 6 18 18บวก5 18บวก5ก็ได้23นะครับพี่น้องใช่ไหมครับ3 6 18 18บวก5ก็ได้23นะครับลงท้ายด้วยเลข3นะครับ ใช้หลักหน่วยมานะครับ ก็ได้23ก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลข3นะครับแล้วก็ให้นับเรียงตัวกันไปเลยนะครับ3แล้วก็4แล้วก็5แล้วก็6นะครับ ให้นับเรียงตัวกันไปเลยนะครับพี่น้อง ให้นับเรียงตัวกันไปเลย นะครับ ก็ได้เด่นแล้วนะครับงวดนี้นะครับ จะมาตัวไหนกันนะครับระหว่างเลข3เลข4เลข5เลข6ต้องมีให้เห็นตัวหนึ่งนะครับสูตรนี้นะครับต้องมีให้เห็นตัวหนึ่งนะครับ3 4 5 6นะครับ3 4 5 6นะครับผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ ที่3 4ก็5แล้วก็6นะครับ ได้แล้วนะครับพี่น้อง3 4 5 6นะครับนับเรียงตัวให้ได้4หลักนะครับ ถ้าได้เลข2ตัวก็ใช้หลักหน่วยมานะครับเมื่อกี้ก็ บวกลบคูณหารก็ได้23นะครับ <coughs> ลงท้ายหลักหน่วยก็คือเลข3ก็3 4 5 6นะครับเรียงตัวมาเลยนะครับ ถ้าไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับระหว่างเลข3เลข4เลข5เลข6ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับก็แค่นี้เองนะครับสูตรทุกสูตรผมก็มาให้เป็นแนวทางนะครับ ชอบหรือไม่ชอบก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับ ก็เราก็ไม่ได้บังคับกันนะครับว่าตัวเลขตัวนั้นตัวนี้จะมานะครับ จะมาจริงๆก็นู่นแหละ ผล2ตัวกองสลากที่เขาออกนะครับว่าจะมาตัวไหนกันนะครับ ระหว่าง4ตัวนี้จะมีตัวไหนมานะครับ3 4 5 6หรือว่าจะมา2ตัวก็เป็นไปได้นะครับหรือว่าจะมาตัวเดียวจะมาตัวไหนนะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกๆท่านนะครับถ้าชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณ แบบช่องไทย พารวยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อ สร้างกำลังใจกันนะครับ ท่านไหนที่ได้เข้ามาติดตามหรือว่ารับชมกันใหม่นะครับยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันนะครับก็จะได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับก็ได้เด่นแล้วนะครับเด่น3 4 5นะครับ เด่น3 4 5 6นะครับพี่น้องได้4ตัว ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับสูตรนี้นะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยพลาดนะครับมีโอกาสหลุด น้อยนะครับสูตรนี้นะครับ4ตัวนี้นะครับต้องมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับต้องเห็นนะครับ ต้องเห็นตัวใดตัวหนึ่งท่านไหนชื่นชอบก็ลอง เอาไปติดดูถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่จะนำตัวเลขไปใช้กันจริงนะครับ ก็อยู่ที่การตัดสินใจกันนะครับก็คลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ